โรงเรียนบ้านเนินทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านเนินทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เปิดเรียนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระยะห่างจากตัวจังหวัดชุมพร หกสิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ที่ตั้งโรงเรียนประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ ด้านเขตพื้นที่บริการจำนวนสองหมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ หก ตำบลสลุย และหมู่ที่ หก ตำบลสองพี่น้อง ตั้งอยู่ในเขตการปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ปัจจุบันได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และได้รับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนดีศรีตำบลรุ่นแรก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านเนินทอง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพและมาตรฐาน ด้วยธรรมาภิบาล ประสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คติพจน์ สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้เป็นผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน หนึ่งกีฬา หนึ่งดนตรี หนึ่งวิชาชีพ เอกลักษณ์ของโรงเรียน การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ข้อมูลพื้นฐานครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวน ยี่สิบสี่ คน ประกอบด้วย นายไพเราะต่างประเทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินทอง ข้าราชการครู จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ครูพี่เลี้ยง จำนวน หนึ่ง คน ธุรการ และนักการภารโรง จำนวน สอง คน และจำนวนนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียน สามร้อยเก้าสิบ คน
สวัสดีค่ะ ที่นี่คือโรงเรียนบ้านเนินทอง ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ
อาคารด้านหลังของเรานะคะ เป็นอาคารชั้นมัธยมศึกษานะคะ มีตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ส่วนอาคารทางด้านนี้นะคะ เป็นอาคารหอประชุมนะคะ ใช้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนค่ะ เช่น กิจกรรมการกีฬา กิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นสนามบาสเกตบอลของโรงเรียนบ้านเนินทองค่ะ
อาคารด้านหลังนี้นะคะ เป็นอาคารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ด้านอาคารสถานที่โรงเรียนมีอาคารเรียนจำนวนสี่หลัง อาคารประกอบแปดหลัง กิจกรรมประจำวันต่างๆของโรงเรียนและของนักเรียน ตอนเช้าของทุกวัน คุณครูยืนเข้าแถวเพื่อรอรับนักเรียน จากนั้นนักเรียนทุกคนจะร่วมกันทำกิจกรรมทำความสะอาดเขตรับบุญของนักเรียน ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในเวลา แปดนาฬิกาตรง เริ่มจากเคารพธงชาติ สวดมนต์ แผ่เมตตา จากนั้นนักเรียนจะเดินแถวเข้าชั้นเรียน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ การสอนในห้องเรียน เริ่มจากตั้งแต่ระดับปฐมวัย ป หนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษ วิชาคอมพิวเตอร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ มัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมกล่าวขอบคุณข้าวในตอนอาหารกลางวัน กิจกรรมเด่นของโรงเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนระดับปฐมวัย หรืออนุบาล กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน กิจกรรมดนตรีไทย โรงเรียนธนาคาร ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด กิจกรรมกีฬา กิจกรรมโรงเรียนสีขาว เดินขบวนต่อต้านยาเสพติด การจัดการเรียนการสอนป้องกันยาเสพติด โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมต้นแบบ โครงการรถรับส่งนักเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สูงกว่าระดับประเทศ ทั้งสี่วิชา คือ วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสาม วิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ย สี่สิบสี่จุดสามเก้า วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย สามสิบแปดจุดสี่แปด และวิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย สามสิบเก้าจุดสี่สอง สอง การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สูงกว่าระดับประเทศ ทั้งสี่วิชา คือ วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด วิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ย สาม สิบเจ็ดจุดหกสอง วิชาคณิตศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ย สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ และวิชาวิทยาศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ย สามสิบสี่จุดสองเก้า ผลงานการพัฒนาของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับรางวัลพระราชทานโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับป้ายสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนดีสีตำบลรุ่นแรก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพอเพียงจากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับโล่เกียรติคุณ การคัดเลือกเป็นสถานศึกษาดีเด่นทางวัฒนธรรม ด้านดนตรีไทย และดนตรีพื้นบ้าน ระดับประถมศึกษา จากกระทรวงวัฒนธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับโล่เกียรติคุณ โรงเรียนธนาคารดีเด่น ชนะเลิศระดับภาคใต้ จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับโล่เกียรติคุณ โรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice หรือ บี พี ระดับประเทศ จากศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลโล่โรงเรียนคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น จากธนาคารออมสิน และกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นทางวัฒนธรรม ดนตรีไทย ระดับมัธยมศึกษา จากกระทรวงวัฒนธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และได้รับประกาศเกียรติคุณ โล่และถ้วยรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย